การเรียกดูข้อมูลราคาเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักหรือ วี แวป บนเมนู Price Page การเรียก Windows Price Page ให้พิมพ์คำสั่งจุด พี พี จากนั้นพิมพ์ชื่อหุ้นที่ต้องการ สำหรับการเพิ่มคอลัมน์ วี แวป นั้นให้คลิกขวาเลือก Insert วี แวป Column โปรแกรมจะทำการเพิ่มคอลัมน์ V-Price V-Standard Deviation V-Volume V-Average Volume V-Tran และ V โดยคอลัมน์ตัว V จะแสดงเป็นตัวอักษร ตัว D ที่เห็นนี้เป็นการคำนวณ วี แวป ตั้งแต่ตลาดเปิดจนถึงเวลาล่าสุด หากท่านต้องการปรับเปลี่ยนช่วงระยะเวลาในการคำนวณนั้น ให้คลิกขวาที่ตัวอักษรของบรรทัดหุ้นดังกล่าว เช่น บรรทัดของหุ้นปตท คลิก Custom สามารถเลือกโดยการคำนวณเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว หรือกำหนดตามช่วงเวลาได้ หากกำหนดตามช่วงเวลานั้น ให้มาปรับเวลาในส่วนของ date slash time ยกตัวอย่าง หากต้องการคำนวณหุ้นปตท โดยให้ค่า วี แวป แสดงตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา จนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที โปรแกรมจะมีการคำนวณค่า วี แวป ใหม่ตามที่ท่านกำหนด พร้อมทั้งการเปลี่ยนตัวอักษรจากตัว D เป็นตัว C รายละเอียดเพิ่มเติมของราคาเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักมีดังต่อไปนี้ V-Price คือราคาถัวเฉลี่ย V-Standard Deviation คือค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน V-Volume คือจำนวนหุ้นที่มีการซื้อขาย V-Average Volume คือจำนวนถัวเฉลี่ยต่อครั้งที่มีการซื้อขาย และ V-Tran คือจำนวนครั้งที่มีการซื้อขาย